สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำวิธีการติดตั้งของ Stat B Set ซึ่งเป็นไมโครโฟนสำหรับ Double Bass หรือเป็นตัว Pick Up หรือจะเรียกว่า Contact แล้วแต่เราจะเรียกเลยนะครับ สิ่งที่เขาให้ให้มาเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม part นะครับ part แรกคือส่วนของที่เป็นตัวขยายเสียงก็คือไมค์ ส่วนที่ สอง คือตัว Connecting ที่เป็นตัว อาร์ ซี เอ แล้วแปลงออกมาเป็นตัว ที อาร์ เอส แบบ mono ส่วนที่สามเนี่ยที่เราได้มาก็จะเป็นตัวนี้เรียกว่า preamp นะครับ ใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ preamp ก็มีหน้าที่ control volume ได้สะดวกสำหรับนักดนตรี on stage บนเวที เดี๋ยวเราสอนวิธีติดตั้งกันเลยครับ อ่า ลืมไปอีกส่วนหนึ่ง ส่วนสุดท้ายเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวที่ชุด mounting นั่นเองนะครับ ชุด mounting ของเบสก็จะเป็นลักษณะสกรูอย่างนี้ แล้วก็จะมีตัว ชิ้นไม้ชิ้นเล็กๆ แต่จริงๆตัวนี้คือเป็นตัวไฟเบอร์ นะครับ ซึ่งจะต้องทำการติดตั้ง เดี๋ยวเราทำการติดตั้งตัวนี้อันดับแรกก่อน พอมาถึงที่ double bass เนี่ย เราจะต้องสงสัยแน่เลยว่าเราจะติดข้างซ้ายหรือข้างขวา ทางผู้ผลิตนั้นแนะนำให้ติดทางด้านเสียงสูงนะครับ เพราะว่าเสียงต่ำยังไงเขาก็บอกว่ามันรับย่านเฮิร์ตต่ำอยู่แล้ว จากที่เราได้ตัว mounting นะครับ แยกออกมาตัวส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากเลย เพื่อที่จะทำให้ตัว pick up นั้นมันตั้งตรง ถ้าเป็นพวกไวโอลินและเชลโลก็อาจจะไม่ต้องใช้ตัวนี้ไปเสริมนะครับ ที่บริเวณหย่อง เดี๋ยวผม จะโชว์ให้ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องใช้กาวร้อนนะครับ เพื่อการที่มันจะได้แห้งเร็ว วิธีการติดตั้งนะครับ เราจะหาอะไรมาลองไว้ให้เขามีแกลบอยู่นิดนึงระหว่างตัวปีกหย่องกับตัวเวกนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าเวกก็คือตัวลิ่ม เพื่อให้มันไม่ไปชนกัน เพราะมันจะมีผลทางเอฟเฟกต์ของเสียงนะครับ ผมจะใช้ในที่นี้ผมใช้ฟองน้ำหรือกระดาษก็ได้ยัดเข้าไปบริเวณด้านข้าง แค่นี้ครับ แล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งมันก็จะแห้ง อุปกรณ์ที่เราเรียกว่าไมค์แหละ ซึ่งเขาจะมีตัว mounting มาให้ด้วยเหมือนกัน เป็น mounting ของฝั่งนี้ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าคนที่มี skill งานช่างไม้ ใช้ตัวที่เป็นคัตเตอร์นะครับ ตัดบริเวณก๊อก ตรงนี้มันเป็นก๊อกเหมือนกับก๊อกของพวกขวดไวน์ คุณก็สามารถใส่มันเข้าไปที่บริเวณนี้ เราทำการวัดก่อน วิธีตัดก๊อกนะครับ มีสองแบบ เราจะใช้ตัวคัตเตอร์ก็ได้ หรือจะใช้ตะไบลบมันนะครับ ลบ ลบ อันนี้คือลักษณะที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะแนวตั้งนะครับ แล้วต้องให้ก๊อกเนี่ยมันแน่นจริงๆ คือเพราะฉะนั้นเอาก๊อกออกเพียงแค่นิดเดียว แล้วดันตัวนี้เข้าไป แล้วก็สิ่งที่เราจะทำก็คือ เหมือนเดิม เราจะเว้นไม่ให้ตัว contact ที่เป็นตัวหัวไมค์ด้านข้างเนี่ยครับที่มองเห็นนะครับจุดนี้ ที่นิ้วชี้เข้าไป ต้องเว้นระยะห่างมี gap ระหว่างกัน ส่วนตัวข้างล่างมี gap อยู่แล้วเดี๋ยวนะขอใช้แว่นดูก่อน ข้างล่างมี gap อยู่นิดนึงอ่ะโอเคได้ เวลาที่ติดตั้งเนี่ยก็แนะนำให้หาผ้าสักผืนนึงนะมาปิดรูพวกนี้ไว้ไม่งั้นไอ้พวกนี้มันจะหล่นลงไปข้างใน แล้วจะเป็นปัญหา แต่ว่าก็เราสามารถล้วงออกได้แล้วครับตอนนี้เราจะต้องทำการติดไอ้ตัว mounting เนี่ยก็จะมีชุดนี้ให้เราทดลองใส่สกรูอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ล็อกเกลียวได้เลย ในเที่ยวตอนแรกเนี่ยให้ให้ใส่เกลียวเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะดันตัวมันเองขึ้นมานะแล้วล็อก แค่นี้แน่นละ ติดตั้งง่ายครับ การใช้งานง่าย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันที่ด้านหน้านะครับ อุปกรณ์ต่อไป อุปกรณ์ชิ้นต่อไปคือตัวนี้นะครับที่เป็น อาร์ ซี เอ แล้วออกมาเป็นหัวแจ็ค ที อาร์ เอส แบบโมโน ตัวนี้เขาจะออกแบบมาให้เหนียวแน่นมากเลยนะมันจะมี ตัวเงี่ยงที่สามารถบีบให้มันแน่นได้อีกคือว่าคุณคุณใส่ไปแล้วมันจะดึงออกยาก เขาป้องกันสายมันหลุด แต่เวลาที่เจอปัญหาส่วนใหญ่นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องเสียงไม่ดังเนี่ยให้คุณมาดูเรื่องสายตรงนี้ก่อน ส่วนมากเนี่ยจะโดนสะดุดเตะขาด ถ้าเกิดว่าระวังเกะกะนะแต่ถ้ากรณีที่ผมใช้ผมจะใช้ลักษณะนี้นะ input เข้าไปนะครับ ด้านนี้ตัวนี้มี volume ผมจะเก็บมันใส่กระเป๋าเลย หรืออาจจะมีตัว วางกับพื้นคือไม่ให้ใครมาเดินเตะได้ นี่ติดตั้งไปแล้วนะครับลองฟังเสียงของตัวปิกอัพตัวนี้ดูนะครับเนี่ยครับ เคาะดังนะครับก็แสดงว่าเสียงมันออกแล้ว เวลาเรา test ก็คือให้เคาะเคาะมันมันคือระบบไมค์นั่นเองแต่ว่าเราพูดไปอย่างเงี้ยมันไม่เข้าแต่ถ้าเราบีบมารับแรงสั่นสะเทือน เดี๋ยวเราลองปิดหน้าตู้แล้วเราลองเล่นแบบ ธรรมชาติฟังเสียง อ่าอันนี้เปิดหน้าตู้เสียงก็จะประมาณนี้อันนี้ทุกอย่างผมปรับไว้ตรงกลางหมดเลยนะ middle แล้วเราลองฟังไม่มี reverb ตัด reverb ทิ้ง low ตรงกลางนะ ลองฟังเสียงแบบธรรมชาติของเขาเลย สำหรับคลิปนี้เราอธิบายไว้เพียงคร่าวๆเรื่องของปิกอัพนะครับวิธีติดตั้ง สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe บริเวณด้านล่างกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไปถ้าสนใจในสินค้าก็สามารถติดต่อมาทางลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเก็บนะครับก็คือแน่นอนเราต้องปิดหน้าตู้แอมก่อนถอดตัวนี้ออกแต่ส่วนนี้เราไม่ต้องถอดออกนะครับถ้าเรามี bow quiver ให้เราเก็บมันไว้อย่างนี้เลยนะครับใน bow quiver หรือจะม้วนสายเก็บเข้าไปลักษณะแต่ว่าผมแนะนำการม้วนสายเนี่ยคือให้ม้วนลักษณะแบบ ไม่ให้มันแน่นเกินไปเพื่อไม่ให้สายมันขาดในเก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ